ตายยังไง เย้ แม่นปลอมบ่เนาะบัดนี้
ไปเลยผมเด้อพี่น้องเอ้ยมีหอดแม่ง
เออปลอมจะได้ตีดังตวนนี่
พี่น้องเอ้ยไปเลยยังดอกแม่งหลาย
ยังหมดบ่ บ่แม่นโตโปรตีนกูบา อีหยังไว้จำบุบๆล่ะครับคุณ เฮ้ยกินได้ได้นะ มันไปซื้อร้านใดสั่ง
มีใส่หมดสโมสร
ไม่เอาหน่วยไหมเจ้า
โอ้มันสมใส่มันดีสม
ของเน่าเยอะๆได้ประกอบบ่
ได้แล้ว
ตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้อง
ก็หลายสิ
เออจัดให้เต็มเลยเด้อ
เครื่องเคยถือ
แต่ว่าอื่นนี่มันเหี่ยวว่ะเลยยันกินยากกว่าอื่น
เนี่ยบ่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ใส่เกลือเทศบ่
แล้ว
โอ้ กินได้ได้นะแต่ว่ารสชาติเด้อลองมึง มาหนะครับลองชิม
ตำบักหุ่งแล้วหอมคักแต่ว่า
กินคนเดียวคือเก่า
กินคนเดียว
เอาคือประจำปาน้อย <laughs> อาจารย์
จำบ่ได้ดักสวน
ที่เมืองไหน
เฮ้ย ไอ้บ้าเท่า
เป็นไง
บ่ผ่านของ
เด็ดเลยมามันเริ่มเหนียวเนี่ยปลา
ไม่มีละ
มันเหี่ยวเด้มันลายมือเนาะบ่ได้ฟังดินไว้คือว่า
กรอบไหม ไม่ประกอบอีกก็
บ่ เอาบักนาวดีกว่า ผมเดียวพอแล้ว
ปลาแดกน้อยมาใส่เลย เยอะๆ ปลาแดกน้อยพี่น้อง
แต่คนน้องเซลสามเทียม
เขาชอบเขาบ่มาบ่
เอาพาเมียเขาไปตัดไหม
โอ้
โอ้
น้ำปลาเต็มหน้า
ฮะ น้ำปลาแดกหรือเปล่า
บ่น้ำปลาปิดมาหันดิ
กิน <laughs> ไปล้างเลย
อิหยังอุ้ย
ชิมนะ
ต้อง ผักเกษตรอ่อนพุ่น
บ่
โอ้เด็ดแน่
เสียน้ำก็ได้
เจ็ดยัง กล้องเป็นอะไรเบอร์วะ
จอมันเสียบ่อ้วน หน้ากล้องมันลายบ่
เป็นบางที
บ่นิ่งถ้ามันจับภาพบ่ได้
เออยังสิชัดอยู่ มั่วๆอย่าว่ากันนะพี่น้องเอ้ย มีผักบุ้งมาป่า ไปเก็บผักบุ้งมาแก้ว สวนปลาอ้วน กิน
เก็บเห็ดหลอดหมดแล้ว
ส้มตำมีผักบุ้ง
กินข้าว
เอาโอเคพี่น้อง ท่านผู้ชมเยอะแยะเลยนะ ปลาตัวนี้แซ่บอยู่หรือเปล่า แซ่บอยู่ แต่ หลับตอนหลับตอน ภาษาเราก็เป็นหลับจ้อยหลับจ้อย
ไก่หมู
น่าจะเป็นไก่ หมู หืม หมูบ่ หลับจ้อยพี่น้อง
ลาบซีน
หลับจ้อย เจ็บเห็นไหม ตายใจได้ตำมูจานมึงไงเลย
กินได้เดี๋ยวปลาจะไหวได้หรอ
นะ
บ่มีเกล็ดเลยเด้
ว่า เพิ่นกินหนอดปลาโลมา
ปลาบ่มีเกล็ดเพิ่นบ่กิน
ปลาจะไหวได้หรอ
บ่
ปลาดุก
บ่
โอ้สวงแล้วมากินตำบักหุ่งต้องห่วงนอนเลยเหรอ ตอนเที่ยงนอนบ่ นอนคือเก่า
เนาะ ซุปหน่อไม้ จับแล้ว ก็จะเที่ยงบอกมา มันไปโดนเถอะ
บ่จัก มันโทรสั่งเขาบ่ดิ
หลายมันหลายกล่อง
บ่
เนี่ยนะ
จะได้
มากล่องง่ายมากไปถ่ายคิวเขาเหรอ
อืม
คนมันหลาย
กิ้วกิ้วเน่า
อืมขันตามสั่งเขามักไปกินข้างนอกนะ อาหารเขากินข้างใน
ก่อนจับเอานะ ทำมาแตกเลยว่ะ
บ่
โอ้ยเปล่าส่วนแตกออกใช่ไหม
ก่อนจับเอา